บอย ออโต้กรุ๊ป
ใครที่มองหารถราคาถูกๆ ผ่อนน้อยๆ ปียังไม่เก่าและดีไซน์ไม่ล้าสมัย อย่าข้ามคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับฟ้าบอยออโต้กรุ๊ปกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะฟ้ามีรถ ECO CAR ราคาประหยัดค่ะ ใช้งานในเมืองบอกเลยนะว่าประหยัดน้ำมันมากๆ เหมาะสำหรับทั้งคุณผู้หญิงและก็นักศึกษาจบใหม่นะคะ และที่สำคัญใครที่มาออกรถกับบอยออโต้กรุ๊ปวันนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 5 บาทค่ะ รับไปเลยนะของแถมมูลค่ามากกว่า 30,000 บาท อยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่าฟ้าพูดถึงรถรุ่นไหนกันอยู่ นี่เลยค่ะ เจ้า NISSAN MARCH 1.2 E ปี 2019 นะคะ รหัส 1503 ค่ะสำหรับราคาเปิดตัวเจ้าคันนี้นะคะ อยู่ที่ 493,000 บาทค่ะ แต่วันนี้นะบอยออโต้กรุ๊ปขายให้เพียง 309,000 บาทเท่านั้น และรับไปเลยนะ rate ผ่อนถูกๆเพียงเดือนละ 5,300 บาทค่ะ และดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เพียง 2.59 ค่ะ นาน 48 งวด หรือพิเศษนะคะ 2.99 ตลอดอายุสัญญา 84 งวดค่ะ บอกเลยนะว่าคันนี้พลาดไม่ได้เลย และสำหรับใครนะคะที่เข้ามาจองรถกับเราในช่วงเดือนนี้นะคะฟ้าให้ไปเลยนะขัดสีเคลือบแก้วให้ก่อนออกจากร้านค่ะ และยังไม่พอเพียงเท่านั้นนะคะ ฟ้ายังเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีกด้วยค่ะ และแน่นอนรถของเรานะคะ มีประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นานสูงสุดถึง 2 ปีหรือ 20,000 กิโลอีกด้วยค่ะ ยังไม่พอนะ ฟ้ายังให้ไปเลยค่ะ บัตร W Smart นะคะ เป็นบัตรช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง ทั่วประเทศไทยค่ะ ให้นานถึง 1 ปีเลย และสำหรับใครนะที่ไม่สะดวกเข้ามาดูรถที่ร้านของเรา ฟ้ามีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้ลูกค้าค่ะถึงหน้าบ้านเลย ที่สำคัญนะคะ ทั้งหมดที่พูดมานั้น ฟรีไม่บวกค่าจัดหรือค่าโอนใดๆเพิ่มเลยค่ะ รีบมานะคะ มาออกรถกับบอยออโต้กรุ๊ปมีแต่คุ้มกับคุ้มอย่างแน่นอนค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าเจ้าคันนี้เนี่ยสภาพเป็นยังไงบ้าง มาเรามาดูกันเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ จะเป็นสีแดงสียอดฮิตของรุ่นนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟแบบฮาโลเจนนะ ไม่พอด้านล่างค่ะ เราให้ไฟ daytime มาอีกด้วยค่ะ สภาพด้านหน้าเนี่ยยังใหม่ๆเท่ๆอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวล้อนะล้อเป็นล้อแม็ก TE 37 อันนี้เราแต่งมาใหม่นะคะ และที่สำคัญตัวยางถ้าต่ำกว่าปี 2019 นะฟ้าเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยค่ะ เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านนะได้ไปใช้งานกันยาวๆค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของด้านข้างนะคะ จะเห็นได้ว่าไม่มีรอยชน รอยบุ๋มหรือรอยลักยิ้มใด ๆ เลยนะคะรถที่ร้านเรานะ ถ้าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาเราไม่รับซื้อเลย เราขายแค่รถสวยๆ และก็รถที่ดีเท่านั้นค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของด้านท้ายกันนะคะ นี่เลย ด้านหลังนะคะ เป็นสปอยเลอร์ที่มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยค่ะ ยังไม่พอนะนี่มีที่ปัดน้ำฝนมาให้ค่ะ เพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นเนาะเดี๋ยวฟ้าจะเปิดด้านท้ายให้ดูนะคะ นี่ด้านท้ายนะถึงเขาจะเป็นรถขนาดเล็กนะคะ เป็นรถ ECO CAR ขนาดเล็กนะ แต่เขายังมีพื้นที่สำหรับวางของได้เยอะมากๆเลยค่ะ เจ้าคันนี้นะฟ้าบอกเลยว่าเดินทางไกลๆเนี่ยที่มีเพื่อนร่วมทริปเยอะๆแล้วต้องมีสัมภาระเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์เลยเพราะว่าพื้นที่ด้านหลังให้เก็บของเยอะมากๆเลย ไม่พอถ้าใครบอกว่ามันยังไม่จุใจอ่ะพับเบาะได้อีกด้วยเดี๋ยวฟ้าพับให้ดู คันนี้นะคะ พับเบาะง่ายมากๆเลยเพียงแค่ดึงตรงนี้ ดึงนิดเดียว แล้วก็พับไปได้เลยสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ พับเบาะแบบ 60-40 ค่ะ วางสัมภาระได้เยอะจุใจอย่างแน่นอน ไปดูกันต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันต่อนะคะ แต่ก่อนไปฟ้าบอกก่อนนิดนึงนะว่ารถที่ร้านเราทุกคันค่ะผ่านการตรวจเช็คสภาพจากสถาบันชั้นนำจากญี่ปุ่นนะ มากกว่า 344 รายการค่ะ และแน่นอนเรามีใบรับรองคุณภาพมอบให้ในวันที่รับรถอีกด้วย ลูกค้าทุกท่านมั่นใจได้เลย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ฟ้าก็พาเข้ามาอยู่ภายในรถคันนี้แล้วนะ จะบอกเลยว่าข้างในเนี่ยไม่มีกลิ่นเหม็นอับหรือกลิ่นบุหรี่เลยนะ เพราะว่าเขาทำสปาเบาะสปาพรมมาให้อย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวเบาะนะเป็นเบาะหนังค่ะที่แต่งมาด้วยด้ายสีแดงนะคะ บอกเลยว่าสวยงามและก็นั่งสบายมากๆเลย ในส่วนของด้านนี้นะคะ ตัวแอร์ค่ะแอร์เย็นมากๆเลยค่ะ ยังใช้งานได้ตามปกติเลยนะสำหรับเกียร์นะเป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ บอกเลยว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยขับง่ายมากๆเลย มาดูในส่วนของหน้าจอแสดงผลการขับขี่นะคะ ตัวนี้จะให้เห็นเลยนะว่ารถคันนี้เนี่ยวิ่งไปเพียง 44,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ต้องบอกเลยนะว่าเจ้าคันนี้เนี่ยวิ่งไปน้อยมากๆค่ะพลาดไม่ได้แล้วนะ เป็นยังไงบ้างคะกับเจ้าน้อง NISSAN MARCH คันนี้ ถูกใจใครหลาย ๆ คนหรือเปล่า ถ้าใครชอบนะ สามารถมาทดลองขับได้ที่ร้านบอยออโต้กรุ๊ปสาขามีนบุรีนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์ซอย 4 ค่ะ หรือโทรมาได้ที่เบอร์ 063-474-2288 ค่ะ หรือถ้าใครนะคะ ไม่สะดวกโทร add มาได้ที่ไลน์ @boy.mb นะคะ แล้วมาพูดคุยกันค่ะ และฟ้าขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าใครที่ออกรถกับบอยออโต้กรุ๊ปวันนี้ค่ะ ใช้เงินเพียง 5 บาทนะคะ รับไปเลยของแถมมูลค่ามากกว่า 30,000 บาท บอกเลยนะว่าคุ้มมากๆ และยังไม่พอเพียงเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ สามารถให้เราไปจัดไฟแนนซ์ได้ถึงบ้านค่ะ และไม่พอเพียงเท่านั้นนะ เราส่งรถให้ถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าเลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากร่วมพูดคุยกับฟ้านะคะ อยากดูรถรุ่นไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ ครั้งหน้าฟ้าจัดให้อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ฟ้าด้วยนะคะ ครั้งหน้าฟ้าพาไปดูรถคันไหนอีกแล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย